กราบสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามารับชม มื้อนี้ก็เป็นตอนแลงๆเนาะหลังจากที่ ตอนเว็นร้อน ร้อนร้อนแรงเนาะ แล้วก็ค่ำมา คือสิแบบฝนสิตกเนาะตอนนี้ มืดครึ้มหน่อยหนึ่งเนาะ บรรยากาศดีเลยตอนแลงมา ตอนนี้ก็ห้าโมงปลายเนาะ กว่าสิเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะ กำลัง เป็ดไก่ก็กำลังหิวเนาะ จะมา ถ้ากินอยู่ นี่ก็พามาเบิ่งบรรยากาศรอบรอบ รอบรอบๆที่อยู่เนาะ รอบรอบๆเถียงนา นี่ก็คือเถียงนาเฮาที่เฮาอยู่ปัจจุบันเนาะ นอนนี่อยู่นี่เนาะ สิพามาเบิ่งบรรยากาศตอนแลง บรรยากาศตอนแลงดีหลายเนาะ นี่ก็คือรถ ประจำ ตำแหน่ง โอ้ยลมพัดเย็นดีเว้ยมื้อนี้ ตอนเว็นเด้ร้อนแรงขนาดพี่น้อง นี่ก็แบ้เนาะแบ้ก็ยังสามสี่โตเนาะ ว่ามันไปสวนคนอื่น มันตายแน่เนาะ เขาเฮ็ดใส่มัน ไปสวนเขาแล้วก็ได้ขายแน่เนาะขายนำ เพราะว่ามันหลายโตมันรักษายาก คุมื้อนี้ก็คนหันมาเฮ็ดเกษตรกรหลายแล้วเนาะ เลี้ยงสัตว์มันก็ปล่อยยากเนาะ นี่ก็สิเป็น ที่อยู่เนาะเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นที่อยู่อยู่นี่ นี่ก็เป็นน้ำสร้าง ใช้โยกเอาเนาะ เพราะว่ายังบ่มีไฟฟ้าเนาะอยู่นี่เนาะ ใช้โซลาร์เซลล์ก็ ยังบ่เต็มระบบเนาะยังใช้บ่ได้เนาะยัง ยังบ่ถึงมันว่าซั่นซะ ก็เลยใช้โยกเอาก่อนเนาะโยกก็สบายอยู่เนาะมันบ่ได้ยาก ใช้แขนเดียวก็ได้เนาะ ฟังเสียงน้ำไหล นี่เนาะ แต่ก็เมื่อยแน่หน่อยหนึงเนาะ หลายเติบหั้นแหละเพื่อเพื่อหยุ่มพออาบหนึ่งก็เมื่อยหนึ่ง ก็ดีกว่าเนาะดีกว่าได้ไป ตักเอาน้ำหนอง ถ้ามีเงินก็สิได้ใช้โซลาร์เซลล์พู้นน่ะเนาะ เพราะว่าแดดบ้านเฮานี่โอ้ แดดแรงหลายพี่น้องร้อนหลาย ถ้าใช้โซลาร์เซลล์นี่พอดีเนาะ แดดร้อนๆแบบนี้ นี่ก็สิเป็นสวนปลูกผักหอมเนาะ อาบน้ำพร้อม มาเบิ่งสวนน้อยๆนี่ มีแต่สวนพี่น้องเอ้ย สวนน้อยนี่สิปลูกกล้วย นี่เนาะ สวนตัวนี้สิเป็นกล้วย แล้วก็ต้นม่วงนี่ต้นม่วง งามเดียวละมัน อืม หักถิ่นน้ำ ต้นม่วงก็มี ต้นมะนาวก็มีอยู่นี่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นมะนาวก็งามได้ ฝนตกใส่แล้วมีแต่ต้นงามๆบัดนี้ นี่พี่น้อง นี่คือใบมะนาวนี่ หอม นี่ก็สิเป็นเป็ดไก่เฮา คอกไก่ก็เซล่มแล้ว <coughs> โอ้ย สิเป็นหวัดแล้วบ่ บรรยากาศดีตอนแลงพี่น้อง เฉพาะมื้อนี้ได้ล่ะ มื้อนี้มันร้อนแรงมันแบบคล้ายๆฝนสิตกเนาะ เป็ดไก่ก็กำลังเลาะตามดังอยู่คนไปไสก็ไปนำ เพราะว่าสิฮอดยามเกลือเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นก็ดีใจดีใจ สิได้กินข้าวแล้วว่ะ คนย่างมาก็ย่างมานำ ไก่ก็ยังบ่หลายเนาะ เพราะว่าขายแล้ว อยู่นี่ที่เป็นสวน สวนกระท่อมเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันหมากอีหยังเนาะ ที่ทุกคนน่าจะบ่เคยกิน แต่ว่าข้อยกินเป็นประจำอยู่ แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ เขาเอิ้นว่าหมากศิลาโคกเนาะ ส่ำนี้พอดีกินเนาะ พอดีตำเมี่ยงส่ำนี้ เฮาตำหัวสิไคร้แล้วก็เฮาเอาหมากนี่ไปกินนำเนาะ ก็คล้ายๆหมากเป็นผาดๆ กินกับเมี่ยงได้เนาะ ตำหัวสิไคร้ตำเมี่ยง ตำแบบกินกับหมากถั่วแห่น่ะพี่น้อง หรือว่ากินกับปลาแดกก็ได้เนาะ มันคล้ายๆผาดคือหมากมี่เนาะ เดี๋ยวสิคบให้เบิ่งเนาะ เอ้าตกซ้ำ เดี๋ยวสิคบให้เบิ่ง อืม นี่เนาะ จะอ่อนๆหวานๆเนาะตัวนี้ เป็นรสขนาด อือหือ ตำเมี่ยงกินได้แซ่บ นี่ก็เป็นบริเวณเถียงนาของเฮา นี่ก็สิเป็นฮ้านเฟือง ใส่เฟืองไว้ให้งัวกินยามยามฝนตกเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหมูน้อยเฮาพร้อม นอนละ อิ่มแฮงลุกบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปหยังมาพี่ ผูกเพิ่นไว้เนาะเพิ่นไปโพด เห็นคนก็สิไปนำ ปล่อยแต่กลางเว็นเนาะกลางคืน แหน่ไปเหี่ยวให้เบิ่งละบัด อื้อ ให้นอนซะบ่กวนละ <laughs> เป็ดไก่ก็อยากแห้งละไปไสก็ไปนำแล้ว เดี๋ยวสิเกลือแล้วล่ะเนาะ ยังถ่ายคลิปอยู่ อดใจรอแป๊บหนึ่ง นี่กับไก่ต๊อก นี่คืออีเตี้ย อีเตี้ยนี่ หมาก็ยังตัวเดียวเนาะ นี่คือพ่วงข้างคู่ใจ รถคุณพ่อ ประจำตำแหน่ง นี่ก็สิเป็นดอกไฟโซลาร์เซลล์ก็หลายคลิปแล้วที่เฮามารีวิวสถานที่ของเฮาเนาะ นี่ก็สิเป็นเทิงเถียง ก็สิได้ขออนุญาต จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เกลือเป็ดเกลือไก่ก่อนพี่น้องเอ้ย ค่ำลงแลงแล้วค่อยค่ำลงแลงแล้ว ก็สิได้ลาเมือบ้านเมือกินข้าวแลงอยู่เรือนเนาะอยู่บ้าน และก็ขึ้นมาอีกเนาะ ขึ้นมานอนอยู่ อยู่พี้เนาะเพราะว่าข้อยนอนอยู่พี้เป็นประจำเนาะ โอเคทุกคน จบคลิปเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง XAYSAVAN ตอนต่อไป คลิปนี้บายบาย